คำสอนของหลวงพ่อชาหัวข้อยอมตามธรรมชาติที่มันเป็นสมมุติว่าวันนี้โยมหาเงินได้หนึ่งร้อยบาทธรรมชาติของมันแค่หนึ่งรบาทจะอยากให้มันได้มากกว่านั้นก็ไม่ได้จะอยากให้ได้น้อยกว่านั้น ก็ไม่ได้หาได้ห้าสิบบาทธรรมชาติของเขาก็แค่นั้นหาไม่ได้เลยธรรมชาติของมันก็เท่ากับหาไม่ได้เลยยอมตามธรรมชาติที่มันเป็นทุกอย่างทุกแห่งทุกก็ไม่เกิดธรรมะอย่างนี้ปฏิบัติที่ไหนก็ได้เวลาใดก็ได้ ใครๆก็ปฏิบัติได้ปฏิบัติเมื่อไรที่ไหนทุกก็ไม่เกิดเมื่อนั้นที่นั้นคําสอนของหลวงพ่อชา